ท่านพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่าน และพี่น้องที่มาร่วมกัน ถ่ายทอดผ่านสื่อโซเชียล ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ที่เรามาพูดกันวันนี้ ก็คือว่า เราเห็นตรงกัน แล้วว่า วันนี้เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำลายชาติบ้านเมืองของเรา ให้พังทลายคามือพลเอกประยุทธ์ เราจะปล่อยให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเราใช่หรือไม่ เป็นคำถามที่หลายๆคน พยายามที่จะถามพยายามที่จะชักชวน พี่น้องประชาชนหลายภาคส่วน ให้เข้ามาร่วมกัน มันจึงเกิดคำว่าสามัคคีประชาชนซึ่งผมจะย้ำให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า มันถึงเวลาแล้วครับ ถ้าเรายังปล่อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้บริหารประเทศ โดยไม่รู้ ไม่เห็นไม่แคร์ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนแล้ว โอกาสที่คนทั้งชาติจะเดือดร้อน อยู่ไม่ไกลครับ โดยเฉพาะกรณีของการบริหาร ไวรัสต่อสู้กับไวรัสโควิด เราเห็นชัดเจนว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะรัฐมนตรี 36 คน พร้อมทั้งศูนย์บริหาร สถานการณ์โควิดนั้น ไร้ฝีมือ ไม่มีฝีมือ ไม่มีความสามารถที่จะพาประเทศไทย หลุดพ้น จาก การระบาดของไวรัสโควิด ไม่มีฝีมือที่จะฟื้นฟูประเทศ ให้หลุดจากวงจรความพังพินาศทางเศรษฐกิจ ท่านทั้งหลายครับ ระบาดรอบที่หนึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะความล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์ผ่านกระทรวงการท่องเที่ยวที่ปล่อยให้ นักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาในประเทศโดย ไม่มีการคัดกรองโรค ระบาดรอบที่สองก็เพราะว่าทหารไปกินสินบนปล่อยให้แรงงานเถื่อนเข้ามา อยู่เต็ม สมุทรสาครสมุทรสงครามเต็มไปหมด ระบาดรอบที่สองก็เพราะว่าตำรวจกินสินบนให้เปิดบ่อนการพนัน นี่ระบาดรอบที่สามก็เพราะว่าตำรวจ กินสินบนให้เปิดซ่องโสเภณีนางลมยุค 5G ขึ้นแล้วก็ติดไวรัสกัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากคนรอบข้างพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น ปฏิเสธไม่ได้เลย ท่านทั้งหลายครับแล้วเขาแก้ปัญหาอย่างไรผมบอกกับพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านว่า ในวันที่ 18 ตุลาคมผมต้องมาย้ำ ให้ท่านทั้งหลายเห็น รองโฆษก รัฐบาลชื่อนางสาวไตรสุรีเนี่ย ได้ประกาศอย่างภาคภูมิใจแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่า ไทย จะเป็นประเทศแรกในโลกที่มีวัคซีนป้องกันโควิดฉีดให้ประชาชน เพราะได้ทำความตกลงกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ที่จะผลิต วัคซีนป้องกันไวรัสโควิด วันที่ 18 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้น วันที่ 5 พฤศจิกายน รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูลก็มาพูดอย่างภาคภูมิใจว่า ถ้าเกิดมีไวรัสป้องกัน ประธานโทษครับถ้าเกิดมีวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิดเกิดขึ้นในโลก ไทยจะเป็นประเทศแนวหน้าที่สามารถฉีดวัคซีน ให้กับประชาชนคนไทยได้ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 หลังจากนั้นวันที่ 25 พฤศจิกายนนายอนุทินก็มาให้ข่าวอีกว่า บริษัทผลิตวัคซีนไฟเซอร์ ขอเข้าพบนายกประยุทธ์และตนเองจะเข้าไปพบด้วย โดยบริษัทไฟเซอร์จะเสนอ ขายวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด ให้กับรัฐบาลไทยแต่ เรา ไม่จำเป็นจะต้องจองซื้อ วัคซีนยี่ห้ออื่น เพราะเราได้ทำข้อตกลงกับวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาแล้ว และ วัคซีนของไฟเซอร์มีราคาสูงเกินไปนี่อนุทินให้ข่าววันที่ 25 พฤศจิกายน หลังจากนั้น2 วัน วันที่ 27 พฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ไปยืนแถลงข่าว พิธีการเซ็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงสาธารณสุข กับบริษัทแอสตราเซเนกาที่จองซื้อวัคซีนทั้งหมด 61 ล้านโดส ท่านทั้งหลายครับ พลเอกประยุทธ์ประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าเราจะเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ผลิตวัคซีนได้ และเราจะผลิตวัคซีนจำนวนมากเพื่อแจกจ่ายให้ประเทศในอาเซียนด้วย พูดง่ายๆคือโม้ไว้ อย่างสวยหรูว่าจะผลิตวัคซีนได้และจะทำธุรกิจขายวัคซีนให้ประเทศในอาเซียน วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 หลังจากที่มีหลายภาคส่วน บอกว่า เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราไปเซ็นสัญญากับบริษัทแอสตราเซเนกาและให้มีบริษัทหนึ่งในประเทศไทยผลิตวัคซีนจะสามารถเพียงพอ ต่อการฉีดให้กับพี่น้องประชาชน อนุทินตอบ อย่างมั่นใจว่าที่เราเลือกแอสตราเซเนกาเหมือนกับเราแทงม้าตัวเต็ง คือม้าตัวนี้จะเข้าวิน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จึงเลือกเอาแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนที่ใช้ฉีดให้กับคนไทย ท่านทั้งหลายครับ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดการระบาดขึ้น หลายคนบอกพลเอกประยุทธ์ว่าเรามีวัคซีนน้อยเราฉีดไม่พอพลเอกประยุทธ์ไม่เคยเชื่อ บอกว่าไม่เคยปิดกั้น ที่จะเอาวัคซีนยี่ห้ออื่นเข้ามาขอให้มาทำตามระเบียบของอย.มาเสนออย.อนุมัติผ่านก็ให้ขายได้ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้มีมาตรการหรือไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสุขภาพประชาชนเลย ทำไป ก็เพราะมีหน้าที่ทำ บริหารประเทศไป ก็เหมือนข้าราชการประจำบริหารไปเรื่อยๆทำให้มันเสร็จทำให้มันแล้วและตัวเองก็ภาคภูมิใจว่า แก้ปัญหาการระบาดของไวรัสโควิดได้ดีที่สุด โดยพลเอกประยุทธ์ไม่มีความคิดที่จะคาดการณ์ว่าวิธีการแก้ปัญหาของไวรัสโควิดดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนให้คนในประเทศมากที่สุดเพื่อให้สร้างความคุ้มกันภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเห็นไหมครับการตั้งโจทย์ผิดของพลเอกประยุทธ์จึงทำให้เรามีปัญหา เมื่อเรามีปัญหาทำให้เราเดินไปข้างหน้าไม่ได้ต้องหยุด ปีที่แล้วท่านทั้งหลายครับ ความเสียหายเกิดขึ้น 960,000 ล้านบาทหรือ 1 ล้านล้านบาทที่เกิดขึ้น จากการเสียหายของการระบาดของไวรัสโควิด -19 และปีนี้อีกล่ะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับนี่คือความไร้ประสิทธิภาพ ที่เราไม่สามารถที่จะฝากประเทศของเราไว้กับคนชื่อประยุทธ์ ชายผู้ไร้ความสามารถคนนี้จะทำให้ประเทศของเราหายนะ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ระบาด มาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปี 2562 จนกระทั่ง ถึงวันนี้เมษายน 2564 พลเอกประยุทธ์เพิ่งเข้าใจว่าการแก้ปัญหาไวรัสโควิดนั้นจะต้องหาวัคซีนมาให้มากที่สุดในวันที่ 17 เมษายน ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ จึงไปตั้งคณะกรรมการทางเลือกมาแล้วอนุทินจึงไปเจรจากับเขาเมื่อวันที่ 22 จะกราบบริษัทไฟเซอร์ขอซื้อเข้ามา แล้วเมื่อวานนี้ ก็มาต้ม ตุ๋นพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ บอกว่าประสบความสำเร็จในการเจรจา หาวัคซีนจากสปุกนิกและไฟเซอร์ ท่านทั้งหลายครับ คำว่าประสบความสำเร็จในการเจรจานั้นไม่ได้มีหลักประกันเลยว่าจะสามารถได้วัคซีนมาให้คนไทยฉีดได้ ความจริงวันนี้ วัคซีนป้องกันไวรัสโควิดอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่ 1,500,000 โดสเป็นของซิโนแวคบริษัทเดียว และยังไม่รู้เลยว่าในเดือนพฤศจิกายน บริษัทที่รับจ้างผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกา จะผลิตวัคซีนได้ตามที่ตั้งเป้าไว้หรือไม่ ล็อตแรก 6 ล้านโดสล็อตที่ 2 10 ล้านโดสเดือนละ 10 ล้านโดส ท่านที่เคารพครับ แล้วอะไรคือหลักประกันที่จะนำประเทศออกจากวิกฤต ของไวรัสโควิด และอะไรคือหลักประกันที่จะพาประเทศหลุดพ้นจากหายนะ ทางเศรษฐกิจ มีทางเดียวท่านที่เคารพทั้งหลาย เราจะต้องเอาชายผู้ไร้ความสามารถที่ชื่อประยุทธ์นี่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด เมื่อไรก็ตามที่เราเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากนายกรัฐมนตรีได้เมื่อนั้นเราจะสามารถขับเคลื่อนประเทศของเรา ให้หลุดพ้นจากวงจรของความล้มเหลวทั้งการต่อสู้กับไวรัส ทั้งการต่อสู้กับความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ ท่านพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ เราประสบกับรัฐบาลที่มีลักษณะคล้ายฉลาด เรามีนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนที่มีลักษณะหรืออาการคล้ายคนฉลาด เราจะปล่อยให้ประเทศของเราตกอยู่ในเงื้อมือของคนเช่นนี้ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมารวมพลังกัน และวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่รับฟังและก็แชร์การปราศัยทางออนไลน์ไป และผมเชื่อแน่ครับ ว่า ในอนาคต ความร่วมมือของพี่น้องจากภาคส่วนต่างๆจะมีมากขึ้นและวันนั้น อีกไม่นานการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศได้ประโยชน์สูงสุดจะเกิดขึ้น และ ประเทศของเรา จะไม่มีระบอบเผด็จการทหารประเทศของเราจะไม่มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาและวันนั้นประโยชน์จะเกิดขึ้นกับแผ่นดิน ประเทศประชาชนจะหลุดพ้นจากความล้มเหลวที่ประยุทธ์สร้างขึ้นกับประเทศของเรามาตลอดระยะเวลา7 ปี ต้องกราบเรียนกับพี่น้องเป็นประเด็นสุดท้ายว่า หากเรา ยืนหยัดมุ่งมั่นเดินหน้าไปสู่การโค่นล้มเผด็จการ ผมบอกกับท่านทั้งหลายว่าในเวลาอีกไม่นานเป้าหมายในการโค่นเผด็จการนั้นเราจะเดินไปถึงเป้าหมายและชัยชนะทั้งหมดจะเป็นชัยชนะของประชาชนทั้งชาติวันนี้ผมกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพทั้งหลายทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ